ในร่างเดิมนี่คือ Fc เก้า J นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ เครื่องนี่จะใช้ Hino เจ ศูนย์ แปด แท่นเตี้ยเบรกแห้ง สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ คลิปนี้เราก็จะพาทุกท่านเนี่ย มาชมกับ มิติใหม่นะครับ ของวงการสิบล้อแคระบ้านเรานะ ไอ้ยะ โอ้โห ได้แรงอก <laughs> เพี้ยนหรือเปล่า นี่ครับผมนะ ก็ ภายนอกเนี่ย จะเป็น Hino Series ห้าร้อย โดมิเนเตอร์ Fc เก้า J นะครับ คัสซีนี่อะไรเนี่ย คัสซีนี่ Fc เก้า J เจ แอล เอ็กซ์ เอช เอ็กซ์ สองหนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง จะพูดหมดไปไหน นี่นะครับ คันใหม่นะ คันมาสิบล้อแท่นเตี้ยอีกคันหนึ่งนะครับหัวคัสซีคันหนึ่งที่ว่ามารอต่อคัสซีที่อู่พิยุทธนะครับ คันนี้ก็เป็นสิบล้อแท่นเตี้ยนะ ในร่างเดิมนี่คือ Fc เก้า J นะครับ ก็จะเป็นเอ่อหกล้อกลางบ้านเรานะครับ จากค่ายฮีโน่เครื่องเดิมเขานี่ก็จะเป็น Hino เจ โอ เจ โอ ห้า อี นี่ครับ ร่างเดิมเขานี่ก็แบบคันนี้ อันนี้คือร่างเดิมเขานะ อย่างนี้เลยครับผม อันนี้ก็คือ Fc เก้า J บ้านเรา รถห้างบ้านเรานี่เอง นี่ แต่ว่าอันนี้คือโฉมใหม่ไง เออนี่นี่ รุ่นดาวรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ ต้องต้องคันนี้นะ แต่ปัจจุบันนะครับ เขาก็จัดการ โละช่วงล่างเดิมออกนะ คานหน้าเพลาท้ายนะครับนะ แล้วก็จัดการ ซับคัสซีนะครับ ทั้งเส้นเลยเนี่ยคัสซีสองชั้นนะ แล้วก็ยืดช่วงให้ยาวไปอีก นะ เปลี่ยนช่วงล่าง คานหน้า แผหลัง แล้วก็เปลี่ยนเครื่องด้วยครับประเด็นนะ เครื่องนี่จะใช้ Hino เจ ศูนย์ แปด อี สองร้อยสี่สิบ แล้วก็เกียร์ น่าจะมาด้วยกันเนาะ ไม่มั่นใจว่าสองสี่ศูนย์หรือว่าสองหกศูนย์นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ย เท่าที่ดูนี่มันจะเป็นเครื่องวิกเตอร์เนาะเนี่ย เป็นเครื่องวิกเตอร์เนี่ย นะครับ เครื่อง Hino วิกเตอร์ห้าร้อยครับวิกเตอร์เอ่อ แปด เจ อะเอาง่ายๆวิกเตอร์ตระกูล แปด เจ นะครับ แล้วก็เกียร์อันนี้นี่ น่าจะเป็นเกียร์ ธรรมดาของวิกเตอร์นะ ไม่น่าใช่เกียร์ เอ็ม ศูนย์ เก้า เท่าเท่าที่ดูแล้วนะ ไม่มั่นใจนะครับ คิดว่าน่าใช่แหละ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ไม่มันไม่มี ที่ดีดเนาะโอเค ไม่มีที่ดีดก็น่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาของวิกเตอร์ หกเกียร์นะหกเกียร์เดินหน้า ไอ้รอบเกียร์ตัวนี้นี่เกียร์สุดท้ายนี่รอบประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะ น่าจะถูกใจสายด่วนเลย แล้วเสียงนี่คือแบบเสียงวิกเตอร์ชัดเลยไหม ฟังเสียงดิ ฟังเสียงก็หลับตานะ โอ้โห ผมนึกว่าแบบอยู่ข้างๆวิกเตอร์อ่ะเออ เสียงเหมือนวิกเตอร์จริงคันนี้ เนี่ยไหม คัสซีเดิม เอฟ ซี เก้า เจ นะครับแล้วก็เอ่อคัสซีนะครับ คัสซีนี่ก็ซับมาตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะ สองชั้นนะครับอันนี้ เนี่ยเนี่ยซับยาวเลยเนี่ย เนี่ยสองชั้น ยาวมาเลยไหม ยันท้ายเนี่ยครับ ยาวประมาณสัก เกือบเจ็ดเมตรหน้าได้นะครับคาดคะเนด้วยสายตานะ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยต้องบอกว่า ช่วงล่างจะเป็นแท่นเตี้ยเบรกแห้งนะครับ แท่นเตี้ยเบรกแห้ง นี่ โอ้โห เบรกแห้งนะ เบรกแห้งจริงๆนะ ไม่มีสายน้ำมันนะครับไม่มีไม่มีแป๊บน้ำมันนะมีแต่สายลม แล้วก็อันนี้จาก แท่นเตี้ยเดิมเนี่ยมันก็จะเป็น เอ่อมันจะเป็นสองเพลานะครับแต่ว่าอันนี้เขาก็ดัดแปลงใหม่เป็นเพลาเดียวนะ นี่ครับ งานการดัดแปลงนะ อันนี้ช่วงล่างนี่อู่ช่างหมาย พี เค นะอู่ช่างหมาย งานถังลมนี่ก็ จบมาจากช่างหมายเลยนะครับก็จะเป็นถังลมบินในปักเงานะแล้วก็แป๊บ ลมเนี่ยก็เป็นแป๊บเลดแป๊บสแตนเลส คานหน้านะครับคานหน้าก็จะเป็นเบรกแห้งเช่นกันนะ นี่คานหน้าก็จะเป็นเอ่อดุมแปดน็อตนะครับฮีโน่ คานหน้าฮีโน่เพลาท้ายก็ฮีโน่ครับเพลาท้ายเนี่ยฮีโน่เหมือนกัน นี่ครับเบรกแห้ง ชัดเจนเลย นี่ เครื่องนี่ก็ล้นออกมาเท่านี้นะ โอ้โหดูเครื่องล้นดิ อันนี้ก็โบเดิมเนาะ ผมชอบเสียงเครื่องของวิกเตอร์นะไอ้ตระกูล แปด เจ เนี่ยเสียงเป็นอย่างนี้ผมชอบ เสียง slow นี่ผมว่ามันมีเอกลักษณ์ดีอะ แล้วก็ที่สำคัญครับผมนี่ฮะ เรือนไมล์ครับ เรือนไมล์เขานี่เขาก็จะใช้ของวิกเตอร์เหมือนกันนะโอ้แต่ดูแล้วนี่เหมือนว่าเขาแบบ เหมือนว่ามันใส่ได้กันแบบเป๊ะๆเลยนะดูดิ หรือว่าเบื้องหลังเนี่ยไม่รู้ว่าเขาแปลงอะไรมั่งน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้คือเรามาถ่ายตามที่ ที่เราเห็นเนาะตามที่เราเห็นเลยอันนี้คือเรามาแบบ ก็จัดการแบบสวดโดยที่ไม่ได้มีข้อมูลอะไรแบบมากมายนะครับนะ เนี่ยครับ โหนี่ ภายในเดิมๆเขานะ อันนี้ก็ ชุดสายไฟเดิม นี่ หัวเกียร์หัวเกียร์ก็ยังใช้ของเดิมอยู่ นี่แต่ว่าดูเบรกมือนี่ นี่ล็อกลมไหม แวบจัดอะโอ้ย สุดจริงๆ นี่แหละครับสเปคที่ว่าผมอยากเจอมานานละคือสเปคนี้เลยครับ สิบล้อแท่นเตี้ยแปลงเบรกแห้ง ฟังเสียงเบิ้ลหน่อยกว่า โห โหเสียงสโลว์นี่คือที่สุดจริงๆครับ ดับเครื่องก่อน ดูกันพอหอมปากหอมคอครับเดี๋ยวเราก็จะพาดูห้องเครื่องกันนะ ว่าห้องเครื่องพี่แกนี่จะแวบขนาดไหน อันนี้ก็จะคือห้องเครื่องเขานะ โอ้โห ห้องเครื่อง สุดจะจัดเลยนะ โอ้โหนี่ดิ เนี่ยวิกเตอร์เนี่ย ของวิกเตอร์เนี่ย อันนี้ท่อ อินเตอร์นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นงานเดินท่ออลูมิเนียมนะ ก็เป็นปีเนียม อินเตอร์หน้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับเหมือนเหมือนอินเตอร์ซิ่งเลยนะ เนี่ยก็เป็นงานมีเนียมนะเดินท่ออลูมิเนียม นี่ครับ โอ้โหสุดจริงนะสุดจริงสุดจริงอันนี้ เครื่องก็เลี่ยมๆเลยครับเครื่องของวิกเตอร์ห้าร้อยนะ วิกเตอร์วิกเตอร์ มาดูด้านเทอร์โบกันบ้าง นี่ครับผมซิกเทอร์โบครับ อันนี้ก็ จะเป็นโบเดิมเนาะเหมือนโบเดิมเลยนี่ ก็กาเลตปะอ่ากาเลตนะครับ กาเลตกาเลตนะโบเดิมของ F G แปด J โบเดิมของ J ศูนย์ แปด E นะครับหรือบางคนเรียก J O แปด E นะแต่ชื่อจริงๆก็ก็คือ J ศูนย์เนาะเพราะเลขศูนย์นะครับ เนี่ยรหัสอะไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่าเลขเครื่องของฮีโน่อยู่ไหนนะ พยายามหาเลขเครื่องอยู่อ๋อนี่ไง J O แปด E W H นะครับ J ศูนย์ แปด E W H ก็เลขเครื่องอยู่ใต้นี้ ใต้เขาควายนะ นี่ครับผมก็จะเป็นงานเดินท่อมิเนียมมานะ แล้วก็อันนี้จะเป็นท่อลมนะท่อลมขาปั๊มลม อันนี้ก็เป็นท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำเอ่อระบบหม้อน้ำนะระบบหล่อเย็นนะ อันนี้ก็จะเป็นท่อที่ว่าท่ออากาศที่เทอร์โบอัดเข้าอินเตอร์นะอัดผ่านห้องอินเตอร์แล้วก็ เข้าห้องเผาไหม้ไปนะหม้อน้ำก็หม้อน้ำมีเนียมนะ หม้อน้ำมีเนียมก็ตีใหม่นะครับวันนี้ โหสุดจริงอันนี้คือแบบเครื่องล้นมาแบบโอ้โห ล้นมาล้นมาน่ากลัวมากอ่ะ มันนะมันไม่ใช่ไม่ใช่น่ากลัว รุ่นมาแบบโหดมากนะ ผมว่าดุดีอย่างเงี้ย ชอบอะ ชอบคันนี้จริงๆ ชอบ ชอบความที่เครื่องรถออกมาโหมันดูแบบโหดๆดีอะเออ คือแบบว่าภายนอกเนี่ย ถึงกูจะแบบมองเหมือนรุ่นเล็กนะ แต่ที่ไหนได้ใจโคตรใหญ่เลยประมาณนั้น อือหือ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะ ประมาณนั้นนะครับ แหมเอ้ย สุดจริงๆคันนี้ อย่างชอบอะ สะดุดตาตรงที่ว่า ชอบหลักๆนะ ที่ชอบแบบถูกใจจะจัดเลยนะ เครื่องวิกเตอร์ครับ แต่ว่า ไอ้ร่างเป็น Fc9j เล็กๆครับ แต่ว่าเครื่องนี่วิกเตอร์เลยนะ แล้วก็ช่วงล่างนี่ก็เบรกแห้งทั้งดุ้นเลย อืม สุดจริงครับ เบรกแห้งมันดีกว่าจริงนะ เบรกแห้งเนี่ย คือถ้าคนที่เคยขับเบรกแห้งกับเบรกทิฟฟี่เนี่ยจะรู้เลยว่า feeling เวลามันเบรกเนี่ย โอ้โห เบรกแห้งมันมันนุ่มกว่าจริงๆนะ มันผิดจริงๆครับ นะ ก็เดี๋ยวมารอดูผลงานจากอู่ช่างยุทธกันนะครับนะ ว่าเวลาต่อแล้วนี่จะออกมาเป็นยังไงนะ จะออกมาสวยงามลงตัว สุดขนาดไหน นี่แหละฮะอาณาจักรของอู่พิยุทธนะ อันนี้ก็จะเป็นที่ผืนใหม่ที่ว่าซื้อไว้หลังอู่ประมาณสองไร่นะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ